สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอ๋พาเด็กๆมาเที่ยวที่เซเว่นค่ะ เด็กๆเคยไปเซเว่นกันไหมคะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูเอ๋ก็มีถุงผ้าติดมาด้วยนะคะ แล้วก็สวมแมสด้วย เด็กๆอย่าลืมสวมนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าเซเว่น แล้วก็อย่าลืมก่อนที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้านในพร้อมคุณครูเลยนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้โห ของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะวันนี้เราจะเลือกซื้ออะไรดีนะ เด็กๆว่าคุณครูเอ๋จะเลือกซื้ออะไรดีเอ่ย ขอเลือกเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราไปดูกันเลย เราจะเอาอะไรดีนะ
น้ำอัดลมไม่มีประโยชน์ คุณครูไม่ซื้อค่ะ
คุณครูเอ๋เลือกนมมา1ขวดค่ะ แล้วก็ไข่ค่ะ เป็นไข่ไก่นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านมและไข่ไก่เนี่ยจัดอยู่ในอาหารหมู่ที่1ค่ะ หมู่ที่1ก็คือโปรตีนค่ะ โปรตีนจะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตด้วยค่ะ นอกจากไข่และนมแล้วนะคะ โปรตีนก็จะอยู่ในพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลา อาหารเหล่านี้นะคะ จัดอยู่ในหมู่ที่1ค่ะ ต่อไปคุณครูเอ๋เลือกเป็นแซนด์วิชนะคะ ตัวนี้เป็นแซนด์วิชอกไก่สลัดไข่ค่ะ โอ้โห แซนด์วิชชิ้นนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เด็กๆ ประกอบไปด้วยขนมปังค่ะ ขนมปังจัดอยู่ในอาหารหมู่ที่2ค่ะ อาหารหมู่ที่2นั่นก็
หมู่ที่ 2 คือคาร์โบไฮเดรต จะมีในข้าว แป้ง น้ำตาล และมันเผือกต่างๆ ค่ะ คาร์โบไฮเดรตนี้จะช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน และมีแรงที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ค่ะ เด็กๆต้องทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้มีแรงค่ะ
ต่อไปคุณครูเอ๋เลือกเป็นกล้วยค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ ที่เซเว่นจะขายกล้วยหอมแบบนี้9บาทค่ะ
กล้วยจัดอยู่ในหมู่ที่ 3 คือวิตามิน มีมากในผลไม้ชนิดต่างๆ วิตามินจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และมีภูมิต้านทานโรคค่ะ หมู่ที่ 4 เกลือแร่ อาหารประเภทนี้มีมากในผักชนิดต่างๆ ผักจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เป็นส่วนสำคัญในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายค่ะ เด็กๆต้องทานผักเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ
โอ้เกือบลืมไปเลยค่ะน้ำมันอันนี้แม่ครูเอ๋ฝากซื้อค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำมันเนี่ยก็อยู่ในอาหารหมู่ที่ 5 ค่ะเด็กๆ
หมู่ที่ 5 ไขมัน มีในน้ำมัน ไขมันจากพืชและสัตว์ต่างๆค่ะ จะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ เราต้องเลือกทานอย่างพอดีนะคะ ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปค่ะ
โอ้โหเด็กๆคะคุณครูเอ๋ได้ของครบแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะเด็กๆครูเอ๋ ซื้อของครบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ คุณพี่เลขหนึ่ง เดินถึงลำธารเจอปลาสีหวานชื่นบานหัวใจ ปลาว่ายไปมา หันมายิ้มให้ เลขหนึ่งสนใจ ปลามีกี่ตัว
วันนี้เราจะมาฝึกเขียนเลข1อาราบิกนะคะ ลากขึ้นและลากลงค่ะ เลข1อาราบิกเหมือนเสาธงค่ะ เลข1ไทยเริ่มจากหัวกลมๆนะคะ แล้วม้วนหางลงแบบนี้ค่ะ คือเลข1ไทยค่ะ วันนี้คุณครูเอ๋ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ